สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกจ้าวมวยไทยณประจำวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี ครับเริ่มแข่งขันเที่ยง สิบห้า เป็นต้นไปนะครับจากเวทีมวยสามอ้อมน้อย นัดนี้มีมวยรอบด้วยกันหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งเป็นการพบกันระหว่างฟ้าใหม่พีเคแสนชัย จะพบกับขงเบ้งสอทองภูบาล ต่อด้วยคู่ที่สองครับเป็นมวยรอบท็อปวันนะครับมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดรอบตัดเชือกนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เป็นทางฝั่งเพชรป่าศักดิ์สอสระชีพจะพบกับเผด็จศึกต่อย้ำสวน และคู่เอกนำรายการครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ชกที่พิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับให้ราวสตาร์เกียรติธงยศที่พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ส่วนคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งพลังทรัพย์รานาวอเตอร์ไซด์จะพบกับธีรพล ที ยี่สิบ เอ็น ที เอ็น นะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหูขอแนะนำครับมวยหูจากสิงห์ล็อกสองให้มากกว่าราคาต่อรองนะครับภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สนใจโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ สาม เจ็ดนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าฟ้าใหม่กันก่อนครับ ฟ้าใหม่พีเคแสนชัยนะครับหรือเจ้ารถเบนซ์สิทธิ์คูยศนะครับนักชกวัย ยี่สิบสอง ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยจากอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของฟ้าใหม่หรือรถเบนซ์นะครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรเมืองไทยสอนฤมล จากนั้นมาแพ้น้องที่สามให้กับยอดบุญนำชห้าพยัคฆ์และก็หลังสุดนี้แจ้งเกิดได้ชนะคะแนนเจ้าขงเบ้งสอทองภูบาลนะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นคู่ปรับเก่านะครับนั่นก็คือเจ้าขงเบ้งสอทองภูบาล นักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร มวยจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผลงานฟอร์มหลังของขงเบ้งครับมีแพ้คะแนนให้กับน้องแชมป์จากติ๊กอุบลนะครับ จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าไวเลิศมีนาโยธินและก็หลังสุดแพ้คะแนนให้กับเจ้าฟ้าใหม่พีเคแสนชัยครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ฟ้าใหม่หรือรถเบนซ์รายนี้ก็เป็นมวยขวาเตะต่อยแรงครับกล้าแรงกล้าชนบูสู้ความพยายามดีนะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มก่อนหน้านี้ดูสะดุดสะดุดนะครับแต่หลังสุดนี้ก็ได้แจ้งเกิดเอาไว้แล้วรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่พีเคแสนชัยส่วนคู่ชกเจ้าขงเบ้ง รายนี้ก็เป็นมวยเก่ามวยเก่านะครับเป็นมวยขวาเตะต่อยแรงเหมือนกันครับต้นๆนี้ก็เตะขาเจาะยางนะครับรายนี้บุกบูสู้นะครับวงในจับล็อกปั้มตีแข็งแกร่งครับลูกบูลูกสู้ลูกดุดันนี่ดูใช้ได้นะครับแต่ว่าช่วงชกแล้วก็ร่างกายความสดนี่ดูจะเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สีโอปอคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างของทั้งคู่ดูฟ้าใหม่จะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้ร้อยกว่าคู่นี้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคม หกแปดที่ผ่านมาครับไปแพ้ชนะกันมาที่สนามมวยราชดำเนินนะครับไฟนั้นเป็นทางฝั่งเจ้าฟ้าใหม่นะครับหวดก้านคอได้นับไปนะครับหลังจากได้นับเจ้าของเบ้งก็เร่ง อึดสุดใจเหมือนกันครับแล้วก็ดูว่าแหมทำได้ดีนะครับแต่ว่าเจ้าฟ้าใหม่ก็มีโต้มีเถียงตลอดสุดท้ายก็ประคองเกมเข้าป้ายไปนะครับไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมบอกชอบทางฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนนะครับอย่างเจ้าฟ้าใหม่นะครับคืออยู่ค่ายใหญ่นะครับการบำรุงการฟิตซ้อมทีมเชียร์นี่ดูได้เปรียบนะครับรายนี้บุกบูสู้ดีครับฟ้าใหม่แล้วก็มีไหล่ก๊อกนะครับอาวุธรับหมัดศอกลูกเตะก้านคอนี่เปลี่ยนเกมได้ตลอดครับโดนต่อโดนทีต่อทีนี่มองว่าน่าจะดูดีกว่านะครับคู่เปิดหัวของรายการครับออกชำลังฝั่งฟ้าใหม่พีเคแสนชัยดูว่าชนะเจ้าคงเบ้งสอทองภูบานนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดนะครับอารอบตัดเชือกนะครับ มาดูฝั่งทางด้านเจ้าเพชรป่าศักดิ์หน่อยครับเพชรป่าศักดิ์สอสระชีพนะครับนักชกวัยสิบแปดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรป่าศักดิ์ครับมีชนะคะแนนเจ้าก้านรงค์พันพินิจ จากนั้นมาชนะที่สามครับเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับหลังสุดแพ้คะแนนให้กับดาวแดงเอนี่มวยไทยที่อ้อมน้อยนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเผด็จศึกต่อย้ำส่วนนะครับนักชกวัยยี่สิบสองปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของเผด็จศึกครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าไม้แหลมท่าสายยาสัตว์ จากนั้นมาชนะน็อกยกที่สองนะครับสิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์หลังสุดนี้สะดุดครับแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรเอกสิงห์คองหลวงเมื่อกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยคู่นี้ดูจากผลงานฟอร์มหลังที่สามมวยแห่งนี้ดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับสามไฟชนะกันไปคนละสองครั้งแพ้กันไปคนละหนึ่งครั้งนะครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเป็นมวยรอบท็อปวันนะครับมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดรอบตัดเชือกนะครับคู่นี้สดกับเก่านะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดนี่จะอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรปัดศักดิ์นะครับเป็นมวยรุ่นน้องเชิงดีครับเก็บกันบังโต้ดักเตะดักแทงในมีตีสู้ศอกอันตรายครับรายนี้เดินได้ถอยเป็นนะครับเพชรป่าศักดิ์อาวุธมวยดูดีนะครับแต่ต้องขยันนะครับถ้ามาห่วงรอยิกยิกยักยักถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนี่ก็ดูว่าจะรุ้นเหนื่อยเหมือนกันครับเพชรป่าศักดิ์นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าพ่อกลุ่มพกันนะครับส่วนคู่ชกเจ้าเผด็จศึกรุ่นพี่รายนี้เป็นมวยขวาเก่าเกมครับเตะนำต่อยตามบูสู้เขาในแข็งแกร่งนะครับรายนี้ครบเครื่องคล่องครับเจ้าเผด็จศึกนอกในสู้ทุกลูกแต่ว่าช่วงชก แล้วก็ร่างกายความสดนี่จะจะดูเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยต่อย้ำส่วนนะครับคุณนิทาดูกันที่รูปร่างเนี่ยตามข้อมูลดูเพชรประศักดิ์จะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าเล็กน้อยคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับสดกับเก่านะครับผมออกชอบทางฝั่งรุ่นพี่อย่างเจ้าเผด็จศึกนะรายนี้เล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าเป็นประเภทหนักแรงนะครับต้นต้นนี้ก็เตะขาเจาะยางนะครับแล้วก็มีหมัดต่อยหน้าต่อยท้องครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำแกออกเป็นชุดครับรายนี้นอกได้ในดีแล้วแกคิดได้ทำได้เข่าในก็มีจับมีขวางด้วยโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยลูกดุดันลูกขยันเนี่ยมองว่าจะดูดีกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับเมื่อรอบท็อปวันครับออกชำลังฝั่งทางด้านเผด็จศึกต่อย้ำสวนดูว่าชนะเจ้าเพชรป่าศักดิ์สอสระชีพนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้แก้มือล้างตากันอีกครั้งโชว์กันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับต่อกันหนึ่งปอนด์ครับมาดูฝั่งทางด้านเพชรเมืองกันกันก่อนครับเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์นะครับหรือเจ้าเพชรเชิงชายเพชรหนองบัวไฟไฟนี้ชกที่พิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรเมืองกันครับมีแพ้คะแนนให้กับเสือภูมิตีน้อยคัดชินนะครับ จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าราวสตาร์เกียรติธงยศที่ตะวันนาหลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมครับที่ปทุมธานีนะครับเมื่อ สิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นคู่ปรับเก่านะครับแล้วได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยนั่นก็คือเจ้า ลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับนักชกวัยยี่สิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร มวยจากแขวงจำปาสักสปปลาวนะครับไฟนี้ชกที่พิกัดหนึ่งร้อยแปดนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าราวสตาร์ครับรายนี้มีชนะที่สองนะครับโจโฉ บูมเด็กเซียนครับที่อ้อมน้อยจากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์ที่ตะวันนาบางกะปิหลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าเด็กเมืองชนสอนอเหี่ยวบางแสนที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับประเภทสดกับเก่านะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดนี่ก็อยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันนะครับรุ่นน้องครับรายนี้เตะขาต่อยหมัดบูดุดันอาวุธหนักแรงนะครับเพชรเมืองกันนี่ก็กล้าแรกกล้าชนนะครับได้หนุ่มได้สดด้วยแต่ว่าไฟนี้ต้องแบกน้ำหนักคู่ชกหนึ่งปอนด์นะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ชห้าพยัคฆ์ส่วนคู่ชกเจ้าราวสตาร์ครับรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยเก่าเกมเตะต่อยแรงเหมือนกันนะครับรายนี้ก็บูสู้เขาในแข็งแกร่งนะครับต้นต้นนี้อันตรายนะครับหมัดศอกลูกเตะขาเจาะยางหวังผลได้แต่ว่าแหมร่างกายแล้วก็เวทเนี่ยดูดูเป็นรองนะครับเพราะว่าช่วงหลังเจ้าลาวสตาร์เนี่ยจะ ชกอยู่เวทเล็กครับประมาณสักหนึ่งร้อยห้าครับพอขยับมาชกหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดเนี่ยดูว่าเวลาโดนเบียดโดนปะทะทีต่อทีเนี่ยมีกระเด็นกระดอนเหมือนกันนะครับลาวสตาร์นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่เกียรติธงยศนะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่กันนะครับคู่นี้ย้อนกลับไปครับเมื่อมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมาครับไปแพ้ชนะกันมาที่ตะวันนาบางกะปิไฟนั้นชกกันที่เวทพิกัดเท่านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์วันนั้นก็โอ้โหคู่คี่สูสีนะครับผัดกันได้ผัดกันโดนนะครับแต่ว่าเจ้าเพชรเมืองกันเนี่ยดูแล้ว โดนแล้วทนได้ครับแล้วเก็บอาการซ่อนอาการได้ดีกว่าครับคือแกโดนแล้วแกเฉยนะครับอาศัยร่างกายความสดเบียดเข้าไปไปวันนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับต่อกันหนึ่งปอนด์ครับหนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยแปดนะครับ คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมก็ออกชอบทางฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนนะครับอย่างทางด้านเจ้าเพชรเมืองกันนะครับรุ่นน้องดูได้หนุ่มได้สดนะครับแล้วช่วงหลังจะชกอยู่เวทใหญ่กว่านะครับดูว่าลูกเบียดลูกปะทะนี่จะดูดีกว่าครับคือโดนต่อโดนน้องทีพี่ทีบทเบียดเสียดสียืดเยื้อไปแล้วมากยกมองว่าสดน่าจะบทเก่านะครับเควกนำรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์ดูว่าชนะเจ้าเราสตาร์เกียรติธงยศนะครับ มาถึงคู่ปิดท้ายรายการครับโชว์กันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าพลังทรัพย์กันก่อนครับพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซด์นะครับหรือเจ้าดอนก่ำเล็กชอชนะชัยครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของพลังทรัพย์ครับมีแพ้น็อกที่สามให้กับเจ้าพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยนะครับ จากนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้ากิจเงินพันธมิตรมวยไทยที่ตะวันนาแล้วก็หลังสุดนี้แพ้น็อกที่สี่ให้กับเพชรเมืองไทยสอนฤมลครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเจ้าธีรพลทียี่สิบ เอ็น ที เอ็น นะครับธีรพลรายนี้ก็คนละตัวคนละคนกับเจ้าธีรพลแดงเข่าซ้ายนะครับธีรพลรายนี้ นักชกวัยยี่สิบปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากอุทัยธานีนะครับหรือเจ้าณัฐพงศ์หรือเจ้าบั้งไฟโก้หรือชื่อตอนสมัยชกเมืองกรุงก็คือเจ้าไอ้ลาวอประมวลศักดิ์นะครับตัวเดียวกัน ผลงานฟอร์มหลังของเจ้าธีรพลนะครับที่เมืองกรุงก่อนที่หยุดหายไปก็มีแพ้คะแนนให้กับเจ้าออปชั่นธนพลรีสอร์ทนะครับที่ราชดำเนินครับในศึกเพชรยินดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นห่างหายเรือสังเวียนจากเมืองกรุงไปร่วมปีนะครับช่วงหลังก็ไปเดินสายรอบนอกเป็นเพชรภูธรครับเคลื่อนไหวอยู่ต่างจังหวัดฟอร์มที่ภูธรก็มีชนะที่สองนะครับเจ้าเหนือเมฆพิษณุราชันครับที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมาไฟนี้กลับเข้ามาเมืองกรุงอีกครั้งคู่ปิดท้ายรายการครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่พลังทรัพย์นะครับรายนี้ก็เป็นมวยครบเครื่องเดินได้ถอยเป็นนอกในสู้ทุกลูกอาวุธดูดีครับพลังทรัพย์แต่ว่าโดนหนักโดนแรงก็มีวูบวาบมีโครงเคงเหมือนกันนะครับ รายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่รานาวอเตอร์ไซด์ที่พัทลุงส่วนคู่ชกเจ้าธีรพล หรือไอ้ลาวอประมวลศักดิ์นะครับรายนี้ก็เป็นมวยรุ่นพี่นะครับเป็นมวยประเภทเตะขวาต่อยขวาการไล่กล้าชนครับสู้ดีแล้วก็มีโต้มีเถียงนะครับอาวุธมวยดูใช้ได้แต่เรี่ยวแรงพละกำลังการยืนระยะนี่ยังต้องพิสูจน์นะครับเพราะว่าแกห่างหายจากเมืองกรุงไปนานแล้วครับแล้วช่วงหลังเคลื่อนไหวภูธรก็จะชกตอนกลางคืนด้วยไฟนี้กลับเข้ามาเมืองกรุงอีกครั้งชกตอนกลางวันเนี่ยความคุ้นชินดูดูเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ ที ยี่สิบ เอ็น ที เอ็น ที่จังหวัดน่านนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่กันนะครับประเภทสดกับเก่าครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าพลังทรัพย์นะครับรุ่นน้องครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยบุกบูสู้ดีนะครับความคุ้นชินเมืองกรุงเนี่ยช่วงหลังจะดูได้เปรียบนะครับช่วงหลังนี่แพ้บ้างชนะบ้างแต่ก็เคลื่อนไหวอยู่เมืองกรุงตลอดคือแกได้หนุ่มได้สดด้วยรวมถึงบรรยากาศทีมเชียร์ก็ดูดีนะครับเบียดไปเบียดมายืดเยื้อระยาวไปปลายน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับออกชำลังฝั่งเจ้าพลังทรัพย์รนาวอเตอร์ไซด์มองด้วยชนะเจ้าธีรพลทียี่สิบ เอ็น ที เอ็น นะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการแก้มือล้างตากันอีกครั้งออกชอบรังฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนอย่างเจ้าฟ้าใหม่ พีเคแสนชัยหรือรถเบนซ์เดิมนะครับรายนี้การแรงการชนแล้วก็อาวุธแรงนะครับประเภทแหมหมัดศอกลูกเตะก้านคอนี่หวังผลได้ตลอดนะครับมองว่าชนะเจ้าขงเบ้งสอทองภูบัน ส่วนคู่ที่สองนี่เป็นมวยรอบท็อปวันนะครับมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดรอบตัดเชือกนะครับออกชำลังฝั่งเผด็จศึกต่อย้ำส่วนนะครับรุ่นพี่เก่าเกมเตะต่อยแรงสู้ดีมีขึ้นตลอดลูกดุดันลูกขยันก็ดูดีด้วยมองว่าชนะเจ้าเพชรป่าศักดิ์สอสระชีพ และคู่เอกนำรายการครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งไฟนี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับออกชำลังฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนอย่างเจ้าเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์นะครับรุ่นน้องครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับอาวุธมวยนี่แหมครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นและช่วงหลังดูจะชกเวทใหญ่กว่านะครับลูกเบียดลูกปะทะนี่ดูว่าดีครับมองว่าชนะเจ้าลาวสตาร์เกียรติธงยศ และคู่ปิดท้ายรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านพลังทรัพย์รันนาวอเตอร์ไซด์หนุ่มแน่นหนุ่มสดช่วงหลังนี่ความคุ้นชินเมืองกรุงดูได้เปรียบนะครับและบรรยากาศสภาพแวดล้อมทีมเชียร์ก็ดูดีด้วยมองว่าชนะเจ้าธีรพลทียี่สิบ เอ็น ที เอ็น นะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ